กฎหมายของบางประเทศอาจกำหนดให้เป็นความผิด แต่กฎหมายของไทย อาจไม่ได้กำหนดให้เป็นความผิดก็ได้
นี่คือบันทึกของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ให้ความเห็นกรณีนายทหารยศพลตรีถูกจำคุกข้อหาค้าและนำเข้าเฮโรอีนในสหรัฐ กระทรวงกลาโหมสามารถสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่ให้เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญได้หรือไม่ คณะกรรมการกฤษฎีกาอ้างถึงอนุสัญญาเกี่ยวกับยาเสพติดหลายฉบับที่ไทยเป็นภาคีและอ้างถึงกฎหมายยาเสพติดของไทยที่สอดคล้องกัน แม้คณะกรรมการระบุว่าคำพิพากษาของรัฐใดมีผลบังคับใช้เฉพาะเขตอธิปไตยของรัฐนั้น แต่กรณีนี้เป็นการรับฟังคำพิพากษาศาลต่างประเทศในเชิงข้อเท็จจริงมิใช่การรับมาบังคับโทษในไทย ผลคำพิพากษาศาลสหรัฐจึงบังคับใช้ได้ ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่มีผลกับศาลรัฐธรรมนูญแต่อาจสะท้อนว่าคำพิพากษาศาลต่างประเทศไม่ได้ถูกมองว่ากระทบอำนาจอธิปไตยทุกกรณี
วรรค 1วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160
แตกต่างจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ประเด็นที่ 1 สมาชิกภาพของ สมาชิก แม้ข้อเท็จจริงในคดี ฟังได้ว่า ผู้ถูกร้อง เคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ รัฐออสเตรเลีย ก่อนสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทย ผู้ถูกร้อง จึงไม่มีลักษณะต้องห้าม
สอดคล้องกับคำวินิจฉัยส่วนตนของนายทวีเกียรติมีนาคกนิษฐ์หนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญระบุถึงสิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองเป็นสิทธิพลเมืองที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ต้องกระทำโดยเคร่งครัดภายใต้ลายลักษณ์อักษรของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายของประเทศที่พลเมืองนั้นสังกัด หากรัฐธรรมนูญให้คำพิพากษาศาลต่างประเทศมีผลบังคับจำกัดสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลในไทยรัฐธรรมนูญจึงต้องระบุให้ชัด คำพิพากษาอันถึงที่สุดหมายถึงศาลไทยเท่านั้นเพื่อรักษาและยืนยันอำนาจอธิปไตยของไทย
สำคัญกับการพัฒนาระบบคุณธรรมจริยธรรมนะ
แต่อีกด้านหนึ่งนักนิติศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเห็นต่าง
จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าศาลตีความให้มันเปิดรับกับ คำวินิจฉัยจากศาลต่างประเทศได้นะฮะโดยที่มันไม่ได้เป็นการเสีย อธิปไตยเสียเอกราชอะไรไปแต่ความผิดฐานยาเสพติดค้าเฮโรอีนและยาเสพติดระดับเฮโรอีนเนี่ย มันเป็นความผิดสากล ซึ่ง มันเทียบเคียงได้มันมีกฎหมายไทย ในความผิดฐานนี้อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้น ผมเห็นว่าพอมันเทียบเคียงได้อย่างเงี้ยจริงๆก็ต้อง รักษาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยการ รับข้อเท็จจริงนี้มาแล้วก็บอกว่าขาดคุณสมบัตินะ เรารู้สึกว่าบางครั้งก็ตีความตามเจตนารมณ์ไปจนกว้างขวางจนเลยตัวอักษรจนแบบเรียกว่าไงนักนิติศาสตร์เองก็ตามไม่ทันเหมือนกันว่าศาลประดิษฐ์อะไรหลักกฎหมายใหม่ขึ้นมาเองอะไรเงี้ยแต่ว่าในบางขณะก็กลับดูคับแคบเคร่งครัดจนคือปัญหามันคืออย่างนี้แหละฮะคือจะตีความยังไงก็ได้ขอให้มันมีความ สม่ำเสมอคือให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า ถ้าเกิดเป็นศาลนี้นะก็ตีความแนวทางนี้ทุกคนจะได้เข้าใจกันตรงกันหมดแต่พอมันแบบ ถ้ามันดูเหมือนกับว่าถ้าเป็น ฝั่งนี้นะจะออกอย่างนี้ถ้าเป็นฝั่งนี้จะออกอย่างนี้นะมันมีปัญหาแล้วนะฮะ
แม้ร้อยเอกธรรมนัสบุคคลที่เคยประกาศตัวว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลยังได้อยู่ในตำแหน่งต่อไป แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทำให้เกิดข้อสงสัยในหลักการพิจารณาตามตัวอักษรอย่างเคร่งครัด ไม่เว้นแม้แต่สื่อต่างประเทศยังตีแผ่เรื่องนี้ว่าผู้ที่เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดในออสเตรเลียเป็นรัฐมนตรีประเทศไทยได้